สวัสดีครับผมทุกคนก็มากับ LINE RANGERS นะครับวันนี้โอ้โหไม่ต้องพูดแล้วเรื่องอะไรนะทุกคนก็คงจะรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันหน่อยคือมันยังไม่เพิ่มโอกาสเดี๋ยวขอเปิดสักครึ่งหนึ่งด้วยตั๋วก่อนเนาะโอเคกว่าจะเข้าเกมได้นะมันหมุนนานมากเลยก็พูดเป็นทางการอีกครั้งแล้วกันนะว่า collabo รอบนี้นะคือ Dr.stone ก็เคยดูฮะก็สนุกนะฮะก็ตามนั้นฮะมาอ่าน skill กันก่อนคร่าวๆแป๊บหนึ่งนะฮะตัวคู่เทพเลยนะเซนคูก่อนเลยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่130อัตราการใช้ทักษะเพิ่มความแม่นยำของทักษะอันนี้คืออ่านแบบรวดเร็วเลยนะฮะคือเฉยมากๆ skill 2นะยกเลิกอมตะตั้งความเสียหาย40 เท่าเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังคล้ายๆเลมเหรอแล้วความสามารถไม่ใช่อย่างที่ใครหลายๆคนเดากันไว้นะโดนต้มเลยเนี่ยจะใบ้ไหวพริบเหรอแต่ skill คล้ายๆเลมแต่ดันแพ้ธาตุเลมอีกยืน290 จุดก็ไม่ได้ไกลแร่ก็เยอะอยู่นะฮะเลมมันแร่น้อยด้วยอ่าน skill ตัวแรกผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะเก่งไหมแล้วก็ตัวนี้อ่ะไหวพริบน้ำนะฮะด็อกเตอร์เซโน่ก็ skill แรกยกเลิกอมตะ5วิยกเลิก buff เป็นศัตรูธาตุมืดเป็นไรธาตุก็จับต้องไม่ได้เลย skill นี้ความเสียหาย38 เท่าอ่ะ skill ที่2ครับวิทยาศาสตร์ช่างงดงามเพิ่มต้านแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะอันนี้ดีแต่ก็ไม่ได้ดีสุดอะมันกักอะไม่รู้จะพูดไงอะพูดได้คำเดียวว่ากักอะแร่ก็เยอะด้วยความสามารถก็ไม่ได้ meta มาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ผมอัดมันยังไม่เพิ่มโอกาสเนาะมี50ใบผมสุ่ม25แล้วกันเนาะไอดีละ25ถ้างั้นอะขอเปิดเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสนะสุ่มแบบเร็วๆไปเลยเนาะเพราะว่าไม่รู้หวังอะไรอะผมมาก็ดีแหละไม่มาก็ได้ตัวเก่าก็ใช้ได้อยู่ <laughs> โอ้แล้วเกมหมุนด้วยอะตัวที่2บาวพเนจรนะฮะ อ่ะมาร์ชเมลโล่ตัวที่3อีก2ครั้งนะฮะ อัศวินชั้นต้นครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปเปิดไอดีอื่นต่อ วิโก้มันก็ไม่มานะเดี๋ยวเหลือ25ตัวกับ400บีเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสเนาะ มาอยู่ที่ D3 นะครับผมมีตัวเท่าไหร่เดี๋ยวหารครึ่งเปิดอัปเดต <laughs> เดือนที่แล้วบาวช้างผมมีผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะเห็นไหมเนี่ยยังอยู่ร่างธรรมดา <laughs> ไอดีนี้มี60ตัวเนาะก็เปิด30แล้วกันเนาะก็หารครึ่งเปิดไปเลยเกมหมุนอยู่ด้วย ข้ามเลยนักท่องเวหามูลครั้งที่2นะฮะ อัศวินชั้นต้นมูล <laughs> มีแต่มูลเลยครั้งที่3โอ้ย ชุดกิโมโนโคนี่ครั้งที่5ที่จริงอะผมว่าผมจะกดรัวนะแต่ดูมันหมุนนะมันหมุนโคตรนานเลย โอ้โห กินแค่เป็นเวิร์ดแล้วออกพลังเอาตาด้วยครั้งสุดท้ายนะ <laughs> โอเคตามนั้นครับจากที่อ่านโคลาโบดูไม่เก่งแถมยังงกอีกเหรอ อยู่ที่ ID 2หน่วงสุดๆไปเลยนี่เกมจะเปิดยาวจริงเหรอเนี่ยเปิดยาวหน่วงอย่างนี้ก็ไม่สนุกนะเกมนะมี50ใบ ID นี้ก็อ่ะ25ตัวหารครึ่งเหมือนเดิมหยอดหยอดหยอดหน่อยผมเป็นคนประเภทที่ว่าไม่ว่าจะรอเพิ่มโอกาสหรือไม่เพิ่มโอกาสดวงก็ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ นักโตเกินบาวครั้งที่2 อ๋อดรเซโนโอเคโอเคอย่างน้อยได้ตัวปั้นและได้ตัวมาแต่มีกบปั้นไหมวะไอดีนี้ไม่รู้เลย คนมีลูกโป่งครั้งที่สี่นักข่าวนะฮะอ่ะครั้งสุดท้ายไอดีนี้ คนนี้ฟองสบู่ไอดี2ได้ด็อกเตอร์เซโน จะแทนตัวไหนได้วะเนี่ยไอดีเนี้ยอย่าพูดถึงเรื่องแทนเลยมีกบปั้นปะหรอก อยู่ที่ ID Apple ID ของผมเนาะ ID นี้ลืมไปเลยว่ามี <laughs> อยู่ในมือถือแท้ๆแต่ไม่ค่อยได้เข้าเพชรยังมีน้อยเลยอะ200 กว่าเองนะฮะ ID นี้ตัวนี้น่าจะไม่ต้องพูดถึง20ใบนะฮะแบ่งเปิด10ใบอ่ะเปิดไปเลยฮะไม่คิดเยอะ ID นี้ไม่คิดเยอะทุก ID แหละโคโลโวรอบนี้ผมบอกเลยอันนี้คือการตัดสินใจการดูวันแรกเนาะก็อาจจะเก่งก็ได้นะฮะ ตัวแรกคันนี้ผู้แข็งแกร่งอ่ะครั้งสุดท้าย ID นี้ ไซมอนนะฮะไป ID หลักเลย <laughs> มาเร็วไปเร็วจริงๆ ID นี้ อยู่ที่ ID หลักของผมมีตัวเท่าไหร่หารครึ่งเปิดนะฮะเป็นโคลาโบรอบแรกเลยที่ผมรู้สึกแบบปลงอ่ะไม่ใช่ไม่ชอบนะโคลาโบชอบแต่แบบเดี๋ยวจะหมดอะไรแล้วปิดประกาศไปให้หมดกาชามี70ใบอะ ID หลักก็หารครึ่ง35ใบเปิดไปเลยนะฮะไม่คิดเยอะอ่ะตัวแรกที่ได้ ประเดิมได้สวยสวยก็บ้าแล้วแม่งเอ้ยตัวที่2ประเดิมไม่ดีจริงๆโอ้ดรเซโนโอเคมาในดีหลักนะฮะยังไม่ได้เซ็นคูเลยเนาะจะมาก็มาซ้ำรีวิวไม่ได้อะดิอ่ะตัวต่อไปนะครั้งที่3โรบินฮูดครั้งที่4อาริสคาล็อกนะฮะเราเปิดให้เหลือ35ใบครั้งที่5นี่ผู้แข็งแกร่งนะครับอีก2ครั้ง รถศึกเจมอ่ะครั้งสุดท้ายนะก่อนเพิ่มโอกาสก็เท่านี้แหละ เทพอะไรเนี่ย ดรเซโนอ่ะอย่างน้อยก็เป็นตัวหนึ่งในคู่เทพนะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองเอามาแทนเลมก่อนก็ได้เนาะประมาณ ID ละ25 4 ID นะก็100ตัวก็ประมาณ100กว่าตัวเลยนะฮะก็ได้ดรเซโนมา2ตัวเซนคูไม่ออกเนาะก็เฉลี่ยโอ้กบมี40กว่าตัวเดี๋ยวผมปั้นมาก่อนเลยในคลิปนี้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นกันก่อนสักนิดนึง อ่ะดรเซโนขึ้นมาแล้วนะฮะก็ผมลองเอามาใส่แทนไอ้นี่ไปเลยนะไอ้น้ำ damage เก่าผมอะมันชื่ออะไรวะซิลฟี่โอ้ลืมไปแล้วโทษอันนี้แค่ลองก่อนนะเดี๋ยวผมไปยกเกียร์มาให้แป๊บหนึ่งนะย้ายมาใส่ดรเซโนไปเลยโอเคใส่หมดแล้วนะฮะก็เกียร์ประมาณนี้นะฮะก็เป็นเกียร์ปกตินะเกียร์ช่องนี้ยังแจกเป็นเกียร์แจกอยู่เลยนะครับก็ต้าน100กว่าหลบ50หลบไม่เยอะลองไปเล่นดูก่อนลองไป PVP สักตาดูนะฮะมินิรีวิวเป็นมินิรีวิวดรเซโนรวมไปด้วยเลยละกันโอ้โห หมุนอะไรเนี่ยเฮ้ยหมุนนานแท้ละทีมนี้ไปนะฮะไม่มีตัวบินดรเซโน เอาคูณ2ออกเนี่ยมันยังฆ่าคุณกินไม่ได้เลยอะเนี่ยดรเซโนวิ่งออกมา ตายหาไปแล้วจ้าผมยังไม่เห็นคุณกินจะตายเลย ตายไปอีกแล้วครับโอ้ยเริ่มใหม่เลยไม่ยอมแพ้ด้วยไม่ยอมเราจะไม่ยอมโดนตีบอล ออกเองไม่ต้องขึ้นโชว์ว่าแพ้เดี๋ยวออกเองลองอีกสักทีมนะลองอีกสักทีมขนาดหน้าทีมเขาดูไม่ได้โหดนะแพ้ได้ไงวะทีมนี้นะทีมนี้ ครั้งสุดท้ายนะฮะทดลองปล่อยตัวเอาเผลอไปอัปเกรดแร่อีกออโต้ไว้ไม่เป็นไรพลาดไปหน่อย ไม่เห็น skill แม่นเลยอ่ะ ไม่เห็นมีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆเลยอะอมตะไปก่อนนะฮะ ผมไม่เห็นจะมีรูปสัญลักษณ์อะไรแปลกๆเลยอ่ะ เอาแช่ไปด้วย ลูกไฟไปให้หมด ปล่อยออกมา เดินมาแล้ว แล้วก็ตาย โอ้โห เกียร์อาจจะเปาะไปแหละมองในแง่ดีเขาไหม ยังไม่ทันใช้ skill แล้วก็ตาย พอเลย พูดตามที่เห็นของผมก่อนแล้วกันเนาะ ตัวแม่งโคตรเปราะ และ skill ก็ไม่เห็นจะแม่น แต่ก็อาจจะเพราะหลบผมไม่ถึงไอ้เนี่ยได้แหละไม่ถึง 100% แต่มันก็ไม่ควรจะเป็นสภาพนั้นนะปะก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผม bye เป็นเคลียดเป็นท่อ คนละโบดูดี แต่ตัวดูกัง